อ๋อ
ไอติมรู้จักเราเทงรู้จักเราว่าลิซ่ามันทำงานแบบใช้สัญชาตญาณและหัวใจนำทางอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันไปแบบนั้นอ่ะวันหนึ่งถ้าเกิดว่า
อืม
ใจเรามัน เผื่อแผ่ไปไม่ถึงคนจำนวนมากอ่ะมันอาจจะเกิดปัญหาในเชิงระบบ ของพรรคการเมืองได้
อืม
ผลิตเอาระบบเข้ามาเสริม เอ่อหัวหน้าพรรคเอาระบบเข้ามาเสริม
อืม
ในในในการทำงานของเราอ่ะคือความสู้ความลุยจิตวิญญาณความมุทะลุอ่ะมันมีอยู่แล้วนึกออกไหมแต่การมุทะลุของเราบางทีเราอาจจะสังเกตไม่เห็นหรอกว่าเราอาจจะไปไม่ถึงใครอีกหลายคนแต่พอมันมีระบบเข้ามามันทำงานกันอย่างเป็นระบบมากขึ้นอ่ะเราคิดว่ามันทำให้ภารกิจของพรรคประชาชนครั้งนี้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นมีอาสาสมัครหลายคนเดินมาถามเพื่อนเราซึ่งเป็นปูนคือช่างภาพ
อืม อืม
พี่ลิซ่าเขาเป็นคนลุยแบบนี้อยู่แล้วเหรอและปูนบอกว่ามันก็เป็นของมันแบบนี้นะแต่ตอนวัยรุ่นอ่ะมันจะย้วยๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะเดินช้ามันจะอะไรช้าแต่เดี๋ยวนี้มันพอมันโตขึ้นอ่ะคนยิ่งโตขึ้นเขายิ่งใจเย็นแต่อันเนี้ยแปลกมันมันโตขึ้นแล้วมันใจร้อนมันต้องเอาเดี๋ยวนั้นมันต้องสั่งแล้วมันต้องเอาเลยสั่งแล้วมันต้องเอาเลยสั่งแล้วมันเอาเลยคือ
เออ
ไม่ใช่เพราะเราอายุเยอะหรอกแต่เพราะว่าสถานการณ์มันรอไม่ได้ต่างหาก
มันบีบอ่าอ่า
มันรอไม่ได้ มีครั้งหนึ่งวันหนึ่งมีเวลาให้อีกปะฉันไม่ได้อยากพักนะ
หมี อืม
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง
เอางั้นลุยเลย
มีครั้งหนึ่งเข้าไปเข้าไปเข้าไปในชุมชนชุมชนหนึ่ง
<laughs> งั้นยาวเลยวันนี้ไปจัดไป เออ
รถเราสี่คัน
อืม
เราเอารถไปเต็มเอาของไปเต็มเลยเต็มรถทั้งสี่คัน ทุกคนมีวอ มีครูฝึก ที่แก อยู่กับการฝึกผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานมูลนิธิมาตลอดยี่สิบปี คนในชุมชนนั้นน่ะตอนที่น้ำขึ้นน่ะ ไม่มีใครเข้าถึงและพอน้ำลดอ่ะเราเข้าไปถึงอ่ะ
อืม
เขาก็จะลุมกันเอาของลุมกันเอาของลุมกันเอาของโดยที่เราไม่รู้เลยว่า บ้านโบ๊ทมีสามคนโบ๊ทมาเอาไปแล้วกี่ถุงอะไรแบบเนี้ยจนแบบครูเนาะเราเรียกครูครูแกบอกว่าสสเอาไงตัดสินใจสสเอาไงตัดสินใจกูชิบหายแล้วตัดสินใจ
อืม
<laughs> กูจะตายอยู่แล้วตัดสินใจบ้าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแต่สถานการณ์ตรงนั้นเรา
เออ
ลังเลไม่ได้
เออ
เราก็เลยวอบอกว่าเราอยู่รถคันที่สองรถทุกคันเอาผ้าใบปิดแล้วเคลื่อนไปเรื่อยๆอย่าจอด
เออ
จอดต่อเมื่อเราสั่งให้จอด เคลื่อนไปเรื่อยๆแล้วบอกเขาว่าเราจะไปแจกข้างหน้าทีเดียวถ้าลุมกันแบบนี้ไม่ได้มันจะเกิดปัญหาไม่งั้นกู้ภัยเองก็จะประสบปัญหาเราเองกลายเป็นสสที่เลือกปฏิบัติที่ให้กับคนไม่ได้หมดเลื่อนเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปเรื่อยๆแล้วบอกเขาว่าถ้าจะเอาของไปรับข้างหน้าลำบากสักหน่อยแล้วขอบ้านละหลังคือมันต้องสั่งการมันต้องตัดสินใจเดี๋ยวนั้นน่ะ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ด้านหนึ่งสำหรับเราครูที่มีประสบการณ์ยี่สิบปีเขาอยากเห็นการตัดสินใจของเราด้วย
อืม
เราคิดว่าแกก็ลองของว่าดูซิมันทำได้ไหมเออกูยืนขึ้นบนรถเลยทีนี้บอก
เออ
แล้วมีเพื่อนมาเมนว่าอ๋อไอ้นิสัยแบบนี้มันเป็นตั้งแต่มหนึ่งแล้ว คือคุณเข้าใจปะสถานการณ์มันมันลังเลไม่ได้
อืม
อืมเพราะฉะนั้นอะสำหรับเราอะเราคิดว่าสามอาทิตย์สำหรับเรามันไม่ได้เปลี่ยนเราแต่มันทำให้เราเป็นผู้แทนที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น
อืม
ทุกคนคิดว่าลิซ่าคือคนที่ ก็ปากแซบ
อ่า
ลิซ่าคือคนที่แบบตอบโต้ทางการเมือง
ชาวเน็ต อ่า
เออไม่ใช่ชาวเน็ตลิซ่าไม่ใช่ชาวเน็ตก่อน ลิซ่าคือคนที่ตอบโต้ทางการเมืองลิซ่าคือปากแซบลิซ่าคือคนที่แบบออกมาฟาดใครต่อใครแต่ว่าแต่เป้าหมายของเราอ่ะตอนแรกอ่ะจริงๆก่อนเป็นสสเรารู้สึกว่าสี่ปีอ่ะเราต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราทำในหลายสิ่งหลายอย่างได้เนาะแต่พอระยะเวลาทางการเมืองมันเหลือแค่สองปีเราขอบคุณเหตุการณ์ครั้งนี้ที่อย่างน้อยทำให้เราอ่ะเป็นผู้แทนที่สมบูรณ์ขึ้น
อ่า อืม อืม
เราลงไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับทุกคนเรากล้าพูดอ่ะวันนี้สมัยหน้าถ้าไม่มีพระขมลหนุนอนันต์เป็นผู้แทนราษฎรแล้วแต่เรายังภาคภูมิใจเราพูดกับทุกคนที่ดูตอนนี้เลยนะคะ เราภาคภูมิใจว่าเราพูดกับใครต่อใครได้ว่าอย่างน้อยๆเราสอบผ่านการเป็น สอบผ่านในมาตรฐานของตัวเองแล้วกัน
อืม
ในการเป็นสสได้และคนเป็นสสมันไม่ใช่แค่การเขียนญัตติไม่ใช่แค่การอภิปรายแต่คุณต้องลงไปร่วมทุกข์ร่วมสุขและคุณต้องกล้าตัดสินใจในนาทีชีวิตของประชาชนให้ได้
อืม
มีคนบอกว่าลิซ่าจะไปสุดตรงไหนใช่ไหมแล้วเราบอกว่าอันอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดถึงพรรคเนาะโบ๊ทโบ๊ทชวนมาแชร์ว่าลิซ่าและการพรรคอ่ะพรรค
อืม
support อยู่แล้วพรรคมีระบบมารองรับและตอนนี้ทีมฟื้นฟูก็ยังทำงานอยู่แต่ว่าเราเล่าในส่วนของเราแล้วกันเราบอกว่า เราเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เด็กเราไม่รู้ว่าศักยภาพเราอะแค่ไหนแต่สถานการณ์อะมันจะมันจะส่งให้เราอะท้าทายตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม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 
อืม แล้วก็ต้องขอบคุณพรรคประชาชนขอบคุณพี่เท้งขอบคุณไอติมขอบคุณทุกคนที่ เข้ามา เอาระบบเข้ามาเสริมในวันที่ลิซ่าใช้แต่สัญชาตญาณอะเข้าใจปะ
คือแต่ละคนมันมี skill ที่มันไม่เหมือนกันไง
ใช่
อย่างเทงเขาก็จะ nerd nerd ใช่ป่ะเออใช้ระบบ
ใช่เทงเขาจะเทงเขาจะก็จะมีระบบ
อืม
มาจัดการกับสัญชาตญาณที่ลิซ่าคือ
เขาฟังคุณว่าคุณขาดอะไร แล้วเขาสามารถจะใช้เทคโนโลยีช่วย
เขาอาจจะไม่ได้ฟังเขาเรารู้จักกันมากกว่า
อ่า อ่า
ไอติมรู้จักเราเทงรู้จักเราว่าลิซ่ามันทำงานแบบใช้สัญชาตญาณและหัวใจนำทางอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันไปแบบนั้นอ่ะวันหนึ่งถ้าเกิดว่า
อืม
ใจเรามัน เผื่อแผ่ไปไม่ถึงคนจำนวนมากอ่ะมันอาจจะเกิดปัญหาในเชิงระบบ ของพรรคการเมืองได้
อืม
ผลิตเอาระบบเข้ามาเสริม เอ่อหัวหน้าพรรคเอาระบบเข้ามาเสริม
อืม
ในในในการทำงานของเราอ่ะคือความสู้ความลุยจิตวิญญาณความมุทะลุอ่ะมันมีอยู่แล้วนึกออกไหมแต่การมุทะลุของเราบางทีเราอาจจะสังเกตไม่เห็นหรอกว่าเราอาจจะไปไม่ถึงใครอีกหลายคนแต่พอมันมีระบบเข้ามามันทำงานกันอย่างเป็นระบบมากขึ้นอ่ะเราคิดว่ามันทำให้ภารกิจของพรรคประชาชนครั้งนี้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้น
อืม
คือมันต้องมีคนคือมันต้องมีคนแบบ ที่ ใช้จิตวิญญาณในการนำทางเหมือนฉัน และมันต้องมีคนที่ใช้ระบบ ในชีวิต
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ที่ทุกอย่างต้องมีระบบในชีวิตแบบพี่เท้งและต้องเป็นคนที่มีเหตุและผลแบบไอติมเข้ามานึกออกไหมอืมไม่อย่างนั้นถ้าสมมุติว่าพี่ลิซ่าพรุ่งนี้ไปไหนฉันก็จะตอบว่าไม่รู้ไปดูเอาหน้างานดูในจิตอาสาแคร์ไปตรงนั้นแล้วเดี๋ยวจัดการยังไงเคสไหนง่ายเคสไหนยากว่ากัน
เออ เข้าใจเออ เออ
เออแต่ไอติมบอกว่าไม่ได้พี่ต้องเรียงแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะโอเคกูเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ได้ไอติมมาเรียงหนึ่ง
เออ
สอง สาม สี่ให้เออเท้งบอกว่าวันนี้ลิซ่าจัดการอะไรไปบ้างเขาสามารถที่จะเรียบเรียงออกมาอยู่ในฐานข้อมูลและสุดท้ายแล้วพอมันเป็นนโยบายของพรรคเขาก็สามารถเอาสิ่งที่ประสบการณ์ของเราที่เราลงไปลุยมาไปไปจัดการมา
<laughs> เออ อืม
มานำเสนอได้ว่าอ๋อนี่เพราะว่าลิซ่าอธิบายเป็นระบบไม่เป็น
อืมอืม
กูก็นั่งเล่าของกูไปแบบนี้เออ ไอติมบอกว่าพรุ่งนี้ไปไหน ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้พี่พี่ต้องเริ่มแบบนี้หนึ่ง สอง สามกูก็โอเคหนึ่ง สอง สาม
เออ
ไอติมกับเท้งเป็นคนที่ฉันไม่กล้าเถียงด้วยเพราะฉันเป็นกลายเป็นคนที่ไม่มีเหตุและผลพอ
<laughs> อ่าอ่าเข้าใจ
เอออะไรแบบเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นอาหารจานนึงอ่ะมันจะเป็นอาหารไทยเนาะ
อ่าอ่า
การทำงานครั้งนี้มันจะเป็นอาหารไทยจานนึงแล้วแต่ละกันว่าคุณจะเลือกว่ามันเป็นเมนูไหน
อืม
มันมีความกลมกล่อมของมันลิซ่าบริหารจัดการความรู้สึกของคนที่ต่างที่มาขอโทษนะคะทุกคนเป็นพันธมิตรทุกคนเป็น เสื้อหลากสีทุกคนเป็นคนเกลียดส้มทุกคนเป็น
เออ
คนที่
กปปส
ไม่อยากยุ่งทางการเมือง
อ่า อ่า
อีนี่เป็นสสพรรคส้ม พออยู่กันมา สี่ห้า วันทุกคนน้องว่าไงไปน้องว่าไงไปน้องว่าไงไปอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องมีคนมีเหตุผลเข้ามาไม่งั้นลิซ่าก็จะไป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 หน้าแบบไม่หยุดเทงก็ต้องจัดการระบบเออคุณนึกออกไหมเออแล้วที่สำคัญที่สุดเรามีคนที่เชื่อใจในตัวเราอะเรามีคนที่เชื่อมั่นในตัวเราจำนวนแบบ
เออ เออเออ
สิบยี่สิบ คนเพราะฉะนั้นอะเราต้องไปเรื่อยๆโดยที่ เรา drop ไม่ได้เพราะมันมีคนคาดหวังกับเราอยู่อ่ะเออมันมีคนที่แบบเห็นการทำงานของเราแล้วแบบเขาทำกันอย่างนี้จริงๆเหรอวะเขาไม่เคยรู้จักสสแบบนี้มันกลายเป็นว่า
เออ
เราได้ใจพวกเขา
อืม
เออโอเคเข้าคูหาเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะการเราหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าการทำงานครั้งนี้อย่างน้อยๆมันลบภาพการที่บอกว่าพรรคประชาชนทำงานร่วมกับใครไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
พรรคประชาชนทำงานร่วมกับมูลนิธิอาสาสมัครได้
อืม
พรรคประชาชนทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยที่เขาไม่อยากจะถูกแปะป้ายทางการเมือง
ได้
ได้พรรคประชาชนทำงานกับคนที่ต่อสู้กับระบอบทักษิณมาตลอดชีวิตได้
เออ
พรรคประชาชนต่อสู้กับคนที่พรรคประชาชนทำงานร่วมกับคนที่ชีวิตนี้ไม่เคยตื่นไปเลือกตั้งได้
เออ
ฉันอยู่กับคนหลากหลายมากและสุด
คนรักทักษิณมีไหม มีผมเชื่อว่ามี
ฉันอาจจะ ฉันอาจจะเป็นคนที่รักทักษิณที่สุด
โอเคโอเคเออโอเค
ก็ได้ตอนนั้น ในใน community นั้นอ่าอะไรแบบเนี้ยคือทุกคนแบบแต่ถ้าว่าลิซ่าว่าได้ลิซ่าว่าเอาไงได้ได้คือคือสำหรับเราอะ
โอเค เออ
เราให้นิยามมันว่ามันเป็นภารกิจของคนมีใจของคนใจอะ
อืม
คือ คนพูดแบบนี้แมนปกรณ์ส่งส่ง ส่งสจอูดที่อำนวยความสะดวกให้ฉันเพื่อไปทำภารกิจด้วยขนาดเท่านี้
อ่ะ
พร้อมกับชายฉกรรจ์เจ็ดคนลิซ่าก็ต้องรับสิ่งที่แมนปกรณ์ให้มาด้วยขนาดเท่านี้ด้วยขนาดที่ใหญ่กว่า
อืม อืม
และต้องบริหารจัดการตลอดสิบเอ็ดวันด้วยขนาดใจที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เออเพราะฉะนั้น กูใช้ใจอย่างเดียวเลยเหตุและผลให้เป็นหน้าที่ของไอติมระบบให้เป็นหน้าที่ของณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเออกูใช้ใจอย่างเดียวเลยกูไม่มีอย่างอื่นเลย
อ่ะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า
นึกออก
เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ